บทบาทของอินฟลูสู้อิทธิพลอย่างกันจอมพลังกำลังเป็นที่จับตาจับใจชาวบ้านจากกรณีที่ออกมาช่วยเป็นแบ็คให้ลุงป้าในการต่อสู้กับสองพ่อลูกนักการเมืองถิ่นปทุมธานีลูกพีทและนายกเบี้ยวอย่างไรก็ตามวงการตำรวจโดยเฉพาะกลุ่มพนักงานสอบสวนมีความรู้สึกไม่สบายใจกับบทบาทของกันจอมพลังเพราะเห็นว่าวิธีการของกันจอมพลังหลายครั้งหลายหนข้ามเส้นความพอดีจนกลายเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเสียเองคือมาตรา 164 ของประมวลกฎหมายอาญาในฐานะเป็นตัวการทำให้ความลับในสำนวนการสอบสวนรั่วไหลไปสู่ภายนอกตามหลักการแล้วการสอบสวนปากคำผู้เสียหายจะต้องดำเนินการอย่างเป็นความลับต้องไม่ใช่การสอบโดยมีกันจอมพลังและคณะสื่อมวลชนมารายล้อมร่วมฟังอยู่ด้วยอย่างที่ปรากฏเป็นข่าวมาตลอดเพราะนอกจากผิดกฎหมายในตัวเองแล้วยังจะทำให้สำนวนสอบสวนเกิดความเสียหายเนื่องจากความลับรั่วไหลออกไปสู่สาธารณะโดยมีผลต่อการสู้คดีในชั้นศาลคนที่สามารถไปนั่งฟังการให้ปากคำได้จะมีก็แต่ทนายความเท่านั้นซึ่งกันจอมพลังไม่ใช่ทนายความอีกประเด็นที่กลุ่มพนักงานสอบสวนมองว่ากันจอมพลังจะต้องปรับปรุงแก้ไขโดยเร่งด่วนคือการไปพูดให้ปากคำแทนผู้เสียหายเล่าโน่นนี่นั่นเป็นฉากๆแล้วหันไปถามผู้เสียหายว่าแบบนี้ใช่หรือไม่ผู้เสียหายก็ได้แต่พยักหน้างึกๆตามน้ำไปเพราะตามกฎหมายแล้วต้องเป็นผู้เสียหายตัวจริงเท่านั้นที่จะกล่าวให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนไม่ใช่ให้คนอื่นมาพูดแทนหรือชี้นำเมื่อผู้เสียหายให้การเสร็จแล้วก็จะต้องเซ็นรับรองคำให้การของตัวเองลงในสอบสวนอย่างเป็นทางการขณะที่คำพูดของกันจอมพลังซึ่งพูดแทนผู้เสียหายนั้นตัวเขาไม่ต้องรับผิดชอบใดๆต่อคำพูดของตัวเองพูดจบก็จากไปทำคดีอื่นต่อโดยไม่ต้องเซ็นรับรองสำนวนไม่ต้องมาขึ้นเบิกความในชั้นศาลแบบจบภารกิจแล้วก็จบกันโดยที่ผ่านมาก็ไม่มีใครไปติดตามผลทางคดีว่าสิ้นสุดอย่างไรชนะหรือแพ้ตรงนี้เป็นหลักการทางกฎหมายซึ่งทุกคนควรปฏิบัติตามไม่เว้นแม้แต่กันจอมพลังแม้สิ่งที่เขาทำจะเป็นเจตนาดีต่อสังคมแค่ไหนก็ตามแน่นอนว่าการออกมาเป็นเกราะคุ้มกันฝ่ายที่เป็นรองเพื่อต่อสู้กับฝ่ายที่มีอิทธิพลของกันจอมพลังเป็นวิธีการที่ได้ผลดีมากเพราะกันจอมพลังมีแสงในตัวและสามารถดึงแสงจากที่ต่างๆให้มารวมที่ตัวเขาได้พลังโซเชียลให้การสนับสนุนเขาอย่างท่วมท้นแต่ถึงอย่างไรถ้ากันจอมพลังไม่ปรับปรุงจุดบกพร่องในส่วนที่เป็นการล้ำเส้นในข้อกฎหมายเขาเองอาจโดนจองกฐินจากศัตรูซึ่งมีอยู่รอบทิศได้เหมือนกับที่เต้มงคลกิจเพิ่งออกมาเตือนกันจอมพลังว่าให้ดูทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเป็นตัวอย่างซึ่งนาทีนี้ต้องยอมรับว่ากันจอมพลังผงาดขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งแทนทนายตั้มเรียบร้อยแล้วหากอยากจะผงาดได้ช่วยเหลือประชาชนไปนานๆกันจอมพลังจำเป็นต้องกำจัดจุดอ่อนของตัวเองให้ได้ขืนติดกับดักความโด่งดังยึดติดกับชื่อเสียงโดยไม่ฟังคำตักเตือนใดๆความยุ่งยากในชีวิตอาจจะมาเยือน ในส่วนของพนักงานสอบสวนเองก็ต้องมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนในการรับมือกับพลังของกันจอมพลังเพราะการปล่อยให้กันจอมพลังมาให้ปากคำเองหรือนำสื่อมวลชนมาถ่ายทำมาไลฟ์สดการสอบปากคำผู้เสียหายนั้นพนักงานสอบสวนก็มีความผิดทั้งมาตรา 157 และมาตรา 164 เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆอย่ามองข้ามเด็ดขาดเพราะคนเป็นตำรวจจะทำผิดกฎหมายเสียเองไม่ได้สำนักงานตำรวจแห่งชาติควรเข้ามาจัดระเบียบให้พนักงานสอบสวนรับรู้ทั่วกันทั่วประเทศอย่างเป็นทางการกันจอมพลังและกองทัพสื่อจะไปช่วยเหลือคนที่ไหนก็ได้ทั้งสิ้นยกเว้นในห้องสอบสวนตอนที่มีการสอบสวนผู้เสียหายเวลานั้นเขาต้องถอยออกมาไปออกงิ้วนอกห้องสอบสวนเท่านั้นห้ามเข้าไปชี้นำการให้การกับผู้เสียหายขืนไม่จัดระเบียบให้ถูกต้องแล้วก็ต่อไปกันจอมพลังอาจโดนคดีนุงนังจนหมดพลังไปช่วยเหลือประชาชน